ดิ้งอะดิ้ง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 อะดิ้ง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  เอาใหม่เหรอเอาใหม่อะ ไม่ไม่หนึ่งสองฮึบปั๊บปั๊บปั๊บ เอาไหมหนึ่งสองฮึบ โอ้ โอ้ไหวไหวไหวเฮียแตกแล้วคอย
เอง อันหนึ่งเด้อ
หนึ่งสอ
สองอย่าดึงใส่ลุงปล่อยสร้อย
ง หนึ่ง
หนึ่ง
สอ
สอง
งอาจารย์โม
โอ๊ยผมมาหับเขาเลย เอาไหมขนาดนี้มา มา
หนึ่ง สอง เอ้ย
โอ้
จ้า
จะท่านไปไหมล่ะ หนึ่ง
สามก่อน
สอง อึ๊บ เออ เอาตีลังกาตีลังกา ฮะ เฮ็ดยังก่อน
ใครเอานิยายไปเปลี่ยนมาเนี่ย
เอามา เดี๋ยวทีละคน
ยายเหนื่อยแล้วนะ
หนึ่ง สอง
อ้าวคิวลงวิทย์ต่อ ลงวิทย์ต่อ
เอามากระโดดลงมา
สามโมงครึ่ง
หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวสิครับ
เอาหับเด้อหับเด้อหับหับน้องเด้อหับเอื่อยเด้อ
หนึ่ง สอ
สอง
อาจารย์ ไม่ไม่
มันจะว่าเมื่อยกี่เหรอคนเห็ดมันเมื่อยเด้
ตายตายแล้วตายแน่นอน
หนึ่ง
ตายแน่นอน
สอง สามโอ้ยบ่ไปจะเจ็บชี้บ่ไป ห้าบ่ไป หกบ่ไป
โอ้โอ้โอ้เจ็ด
เจ็ด
ตาตา
ก็เห็ดพื้นนั่นนะเนาะ
โอ้ว่าว่าพูดอีกว่า
ฮะ
หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งสองหนึ่งจัง
อ่ะ
เอ็ม
หนึ่งสอง อ้าว
บ่ไหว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  บ่ไหว บ่ไหว
ฮะ โอ้เอาไม้โอ้ยมันหนักอยู่เลย
จึง
หนึ่ง สอง สาม
เยอะเลยก็นั่น
อย่าทำสามแหมเอาไหม
หนึ่งกัน
หนึ่ง สอง
สาม
สามไม่สามเองไม่ได้เลย เอามาตอนนี้เอามา
นับพร้อมนับพร้อม เอาไม่นับพร้อม
ปวดเอวเว้ย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้ย หนึ่ง
อีหยังจ้า
สอง สาม
เออเออเออเอาไปครับ
เออ
หนึ่ง สองเอาย่ายย่ายสามด้วย
มันบ่
เก็บบอกเก็บขี้เก็บอีกเก็บมือ
มันบ่ไหว
มา
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สองจำ
สอง จำ
ระวังนะผู้พูดล่ะ บ่นับยังโดดเลย
หนึ่ง
นับแน่นับแน่นี่นับหนึ่งสองสามแน่ลูกหนึ่งสองสามแน่เด้อเออเอาไหมเอานับเออหนึ่งสองสาม
เอาเอาหับเด้อหับเด้อคุณยายหับเด้อ
หนึ่งสอง
หนึ่ง
เดี๋ยวเด้อทางนี้โดด
สองเอ๊บ
ทางนี้โดดก่อน
อืบอ่ะสามไปสามไป สามไป
หนึ่ง
นี่ไหมนี่ไหมสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนค่ะ จ้าก่อน อะไรคะ
ไม่ ไม่ ขันตา ขันตา
โอ้ย เอา เอาคีนสิวะ
ก่อนหนึ่ง
สอง
จ้ะ
จะยากโดดด้วยกัน
เดี๋ยวยายแตนก่อน ยาย ยายแตน
เอิญบิดกัน
ยายแตน
เอิญบิดแห้งๆกันนะสิเห็น
เออวิทย์เดี๋ยววิทย์
เอิญบิดไหม เก่งมาก
เรียกยายแตนก่อน
โอ้ย อันนี้เอิญบิดกัน
เรียกยายบีก่อน
เอิญอาดกันอาดกัน อาด
นาด
อันนี้น่าโอ้อันนี้อาดอันนี้น่า
นา นา นาดนาดมันจะออกสองคำนี้นะ โอ้ย เรียกว่าป้าก่อน โอ้ยบ่แม่น
เอาเฮงแยงเฮงงามเฮงบึงเฮงงามเฮงยังก่อนละโอ้ย
แห่งแง ง แห่งงามแห่งเหมืองแห่งงามก็เป็นตางามแต่เป็นแต่งามแท่นอ
เฮงแยงเฮงงาม เฮงแยงเฮงแยงเฮงแยงเฮงงาม
เออ เรียกแม่ก่อน ว้า แม่ เรียกพ่อก่อนเรียกพ่อก่อน โอ้
ป้าป๋าก่อนโอ้เอาพ่อไม่เอาป้าป๋าครับพ่อ พ่อ
เออบ
แม่แม่
พ่อบอยเรียกบอย พ่อบอย แม่แอน พ่อบอ
เฮงแย
ย
งเฮงงามเฮงบึงเฮงงามเฮงแยงเฮงงามเฮงแยงเฮงงาม
บายบาย โน่เออหวัดดีจ้ะเออโอ้ ตา ชีวิต
จ้าฮะ
โดดมาว่าบอกใคร ใครข้าทหารไปทางคุณ
ระวัง จ้าจ้าแล้ว
ขึ้นไปตอนไหนลูก
ใครนี่ใครคะใครคะ
ตอนขึ้นนะบอกยายด้วยยายไม่เห็นว่าขึ้น
อ่านก่อนพูดจริงแล้วทาฟอนแหม
เอ อ
สวัสดีค่ะ
เอา
หนูไลฟ์เองเลยค่ะวันนี้ โอ้ยโอ้ยเบิ้ง
มันถ่วมทางไหน
เบิ้งคือว่าตั้งไล่
มันอยู่ภาคภาคทะเล มันอยู่ทะเลเนี่ย ทะเล
อยู่สุโขทัย
ไม่นี่ตรงนี้นี่
บอก
ท่วมหลังคาเนี่ย
เอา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 มาเบิ้งนี้เอาเบิ้งนี้เอาเบิ้งนี้
ของใครเหรอ ไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่บ้านเราแน่ๆเขาบอก
บ่บ่แม่นบ้าน
มันก็เป็นเรียวเขาลงเรียวมา
เออ
บ่เด้อบ้านใกล้ทะเล
ไม่ไม่ไม่ยายกดดูก่อนได้ไหมอ่ะ ไม่ยายกดดูก่อน
เอาถ่ายรูปให้ลุงหน่อย เอาถ่ายไหมถ่ายไหม อ่ะยิ้ม เออ
ยิ้มน่ารักบอกลุงวิทย์น่ารักถ่ายเลยถ่ายเลยน่ารักอ่ะถ่ายถ่ายหน่อยอ่ะยายเอาถ่ายถ่ายลุงวิทย์ก่อนถ่ายถ่ายหน่อยน่ารักเอายิ
อ่ะยิ้ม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 
้มน่ารักเอายิ้มมือกล้องอ่ะน่ารัก เบื่อ ว้า
โอ้ยถ่ายถ่ายรูปเนี่ย ไปใส่
เอาไหม
ไปใส่โอ้ยเอาไม้จากไหนบ้างเมื่อยทีเดียวดิลุงเมื่อยแล้ว
เอาไหมบอเดี๋ยวไม่เดี๋ยวกล่อง โอ้ยเจ้าถ่ายรูปโอ
โอ้สิถ่ายไหมเออเอาไหมเอามาเอาเอาเอาแอคท่าก่อนเดี๋ยว
้ยเนาะ เขาบอกให้เจ้านั่งเขาให้เจ้ายืนถ่ายรูป
เอาถ่ายจ้าเอา
ไอ อ่า อ่าถ่ายรูปเนาะน้องเพชรถ่ายมาน้องเพชรถ่ายมาฮึเออเอาพี่พลอยถ่ายพี่พลอยถ่ายอ่า
เอายิ้ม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 
ลุงวิทย์ทำท่าท่าใหม่
เอาทำยังไงทำไงทำ
ยกขาขึ้นยกขาขึ้นด้วยไอ้ยกขายกขาอ่ะยกขาอ่ะถ่ายค่ะถ่ายเออถ่ายอ่ะถ่ายอ่ะยกขาอุ้ยใกล้เกินไปถอยอีกถอยอีกเออ
ยกขาอย่างนี้เหรอเออ ไม่ได้หน้ามันชัดถอยไปอีกค่ะ
อ่ะถอยอีกเออโอเคนั่ง นั่งถ่าย ลุงวิทย์ยกสองขาลุงวิทย์ยกสองขา
โอ้ยยกสองขายังไง
ลุงวิทย์ทำกระ
อ่ะหน้าแบบนี้
อ่าลุงวิทย์ทำกระต่ายทำกระต่ายอ่ะกระต่ายด้วยกระต่ายกระต่ายกระต่ายอ่ะ
อากระต่าย
เออกระต่าย
กระต่าย
ไอ้กระต่ายกระต่ายเออทำอย่างนั้นทำเหมือนเขาน่ะ
ทำยังไงคะเออเออนี่กระต่ายทำแบบนี้
อ่า ในกระต่ายเออ
เก่งมากลุงทำไม่เป็นเลย
กระต่ายอ่ะเอาใหม่อ่ะอ่ะอ่ะยิ้มทำกระต่ายอ่ะน่ารักเอากระ ระต่ายด้วยกระต่าย อ่ะกระต่าย อ่ะ
เออเออเออ
กระต่ายโอ้โอ้
มีบีมันเข่าเลยโซดเสียง
ไลฟ์สดค่ะลิขสิทธิ์ค่ะอ่ะจึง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 โอเค โอ้ยกระต่ายน่ารักโอ้
เอาเอาถ่ายให้คุณยายถ่ายให้คุณยายค่ะทีนี้เอาไปเอามาถ่ายให้คุณยาย
เออเออเออเจอจริงท่าเจอจริงจริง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 อือไอเต่าใช่ไหมทำท่าเต่าทำยังไงนะเต่า เรามันมีสี่ขามันทำหัวผกผกโผโผมันทำหัวผกผกโผโผ อี ร้องไง หัวเราะ
เอาร้องให้ร้องให้
ตื่น ตื่น
เอามาจุ๊บก่อนลุงจะไปสารคามแล้วมาจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจะไปสารคามแล้ว เอาทางนี้ทางนี้ทางนี้ก่อน เอากอดคอกอดคอเพิ่มพลังหน่อยวันนี้ยังไม่ได้กอด
มือเกาะโอ๊ยตกแล้วโทรศัพท์ไป
กอดแน่นๆไปด้วยไหมคะ
เอาโทรศัพท์มาให้ยายลูกมา
ไปด้วยไหม
มันตกแล้วมันตก
ไปไหม
มาให้ยายได้ยายถ่ายให้นะ
ไปหา ไปหาอาร์ตไหมคะ
มาให้ยายถ่ายให้ยายถ่ายให้หนูนะ
ไปหาอาร์ตไหม
เอายิ้ม
หนูไปหาอาร์ตไหม
โอเคไอ้
เอาเอาคนนี้มาจุ๊บก่อนไม่ได้จุ๊บจุ๊บ
โน
โนโนไม่ได้จุ๊บก่อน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 เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้
โนโนโน
เอาจุ๊บขึ้นจุ๊บขึ้นจุ๊บขึ้นเอากอดคอเพิ่มพลังเพิ่มพลังกอดแน่นๆกอดแน่นๆ
โอ้ป้าป้าโอ้มามา
ไปไหมคะไปไหม
ไป
ไปไหมคะ ไปไหม
ไป
ถ้าไปไปเอากระเป๋า
ไปไป
ไปไหมคะ เออไปเอากระเป๋านะคะ
นุ่น บ้าว
ว้าว
นุ่น
เออนู่นอะไรล่ะลูกอะไรอยู่ในนั้นน่ะนู่นหัวใจ
มามาดู มาดู
ไปดูสิขอดาวสิขอดาวสิลูก
ดาว
ขอดาว
อืมขอดา
ขอดาวหน่อยค่ะ
ว
ดาวดาว
เออขอดาวหน่อยจ้า
เดี๋ยวลุงวิทย์จะลงไลฟ์แล้วนะคะไปดูกับแม่แตนนะคะลุงวิทย์จะไปสารคามอ่ะสวัสดีค่ะก่อน
จ้า
ยืนขึ้นใหม่สวัสดีค่ะ
จ้า
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายลุงวิทย์จะไปสารคามแล้วนะคะ
อ่าให้เขา
อ่ะคนนี้มาบ๊ายบายก่อนค่ะ
โอ้รองเท้าสวยมาให้ดูด้วยเดี๋ยวคุณแม่ซื้อรองเท้าสวยมาให้เขาก็อยากให้ดูให้ลุงวิทย์ดูสิลูกสวยไหม
สวยจังเลยใครซื้อมาให้คะ
เดี๋ยวมาอีกคู่นึงนี่มัน เออปรบมือ ปรบมือ ว้าย
เอามาอีกคู่นึง มาลุงใส่ให้เร็วๆเอานั่งลงลุงใส่ให้นะคะ
เดินชนกัน เดินชนกันขอโทษค่ะ
โอ้ยใครซื้อรองเท้ามาให้คะ
โทษค่ะ
จูบรองเท้า ว่าอย่าไปเลีย อย่าไปเลีย
รองเท้าแก้วเหรอคะ
รองเท้าคุณแม่
ก็เป็นครูหน่อย
แม่ซื้อให้
หน่อยเดี๋ยวนี้แม่
ฮะ
หน่อย
ได้อยู่ค่ะ
หน่อยให้ก่อยใส่บ่เป็น
ได้อยู่ค่ะ ไม่น้อยค่ะ ใส่พอดีค่ะ
จะไปกัดกินค่ะมันไม่ใช่ปลาหมึกค่ะลูก เอาข้างนี้มาค่ะ
ตัวให้ฮักมาตัวให้น้องทาตัวให้ฮักมาตัวให้น้องทา
ลุงจะไปสารคามแล้วลุงจะเอาลูกบอลไปให้เขาทำงาน
ปูปู
มาใส่รองเท้าค่ะ
จุ่ม จิ้ม
อืมจึ้ง
จุ่ม
ต้ม
เอายังไม่ได้ยังไม่ได้ลาคุณยายเลยสวัสดีคุณยายก่อน
ไป มาไป
สวัสดีคุณยายก่อนสวัสดีคุณยายก่อนค่ะ
ไป ไป
ไปไหน
ไปใส่
ใส่รองเท้าลงไป
มาจุ๊บก่อนถ้าจะไปจุ๊บก่อน
อยากมั้ย
ข้างนี้ด้วย
เปลี่ยน
กอดคอด้วย
ยาง
ไม่ ได้ล่ะ
ไป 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 ไป
ฮะ
ไป
ไปใส่ ใครคะ ใครคะใครคะใครคะใคร ถ้าจะไปกอดคอแน่นๆก่อนถ้าจะไป
เออ
หอมแก้มด้วยหอมแก้มด้วยจุ๊บด้วย
นั่น นั่น
ข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย
บายบายบาย
นั่น
บาย บาย บาย
เอาเมียมันใจถือข่างบ่นั่น
บัว คนละจริง
บาย
จริงนะ
พี่จริงมากกระดาษเจ้ากระดาษ
มามามาไปกับไปไปใส่
ไปใส่
งาง
คนละข้างโอ้ย ยิ้มอีกเลย
ไปใส่ ไปใส่ สิไปใส่
เออพยาวีเลย
สิไปใส่ ไปใส่ ไปใส่ ไม่ได้ไปดอกเงินนี่พี่น้องสารคามนี่ ซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออาจจะไปสารคามแล้วเดี๋ยวเอาหลานเขาไปส่งก่อน